อัสสลามุอะลัยกุมนะคะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่หกที่น่ารักทุกคนนะคะ คาบนี้นะคะก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับแผนภูมิรูปวงกลมนะคะ ตอนที่สองนั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าแผนภูมิรูปวงกลมเป็นนะคะเป็นการนำเสนอข้อมูลรูปแบบหนึ่ง โดยแบ่งพื้นที่ของวงกลมเป็นส่วนต่างๆตามปริมาณของข้อมูลแต่ละรายการ นิยมแสดงปริมาณของข้อมูลแต่ละรายการในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นั่นเองค่ะ กิจกิจกรรมในวันนี้นะคะนักเรียนดูนะคะว่าจำนวนผู้ประกอบอาชีพต่างๆของข้อมูลหนึ่งนะคะซึ่งจะมีอาชีพอะไรบ้าง เกษตรกรนะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจส่วนตัว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ข้าราชการและพนักงานของรัฐ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ พนักงานของเอกชน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ พนักงานของรัฐวิสาหกิจ สิบสองเปอร์เซ็นต์ รับจ้างทั่วไปก็คือเป็นแถบสีม่วงเนาะ แล้วก็อื่นๆนะคะก็คือ สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งจำนวนผู้ประกอบอาชีพต่างๆนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการนำเสนอแผนภูมิรูปวงกลมนั่นเองค่ะ ถ้าในจังหวัดนี้นะคะมีประกอบอาชีพต่างๆ ห้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย คน และรัฐบาลจะมอบเงินช่วยเหลือให้กับผู้ที่ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปคนละ ห้าร้อย บาท รัฐบาลจะต้องจ่ายเงินช่วยเหลือให้กับผู้ที่ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปกี่บาทนะคะอ่าเราจะรู้ในส่วนของรับจ้างทั่วไปนะคะ วิธีคิดนะคะ ขั้นที่หนึ่ง เราจะต้องหาร้อยละของจำนวนผู้ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปก่อนใช่ไหมคะ จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลบด้วยร้อยละของจำนวนผู้ที่ประกอบอาชีพต่างๆที่ระบุในแผนภูมิ ซึ่งเมื่อกี้นะคะเราเห็นได้ว่าที่เป็นในส่วนของรับจ้างเราจะไม่มีจะไม่มีในส่วนของเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม แต่เรารู้แล้วว่าในวงกลมทั้งหมดเนี่ยจะต้องรวมกันแล้ว หนึ่งร้อย เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราจะเอาในส่วนของอาชีพต่างๆเนี่ยมาบวกกันก่อนนะคะ โดยที่ สิบห้า บวก เจ็ด บวก สิบแปด แล้วก็บวก ยี่สิบสี่ บวก สิบสอง และบวก สี่ ก็คือบวกอาชีพอื่นเนาะ เมื่อเรารวมเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาลบกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรับจ้างอ่ะแปลว่ารับจ้างเรารู้แล้วว่ากี่เปอร์เซ็นต์คะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากที่ว่าเอา หนึ่งร้อย มาลบกับเปอร์เซ็นต์ของวิอาชีพ อื่นนะคะ ก็จะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นตอนที่หนึ่งเรารู้แล้วใช่ไหมเราเราหาร้อยละของอาชีพรับจ้างทั่วไป ต่อไปขั้นตอนที่สองนะคะ หาจำนวนผู้ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปโดยนำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ในรูปเศษส่วนก็จะได้เศษ ยี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณกับจำนวนผู้ประกอบอาชีพทั้งหมดโดยที่ ห้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ ตัด ศูนย์ สอง นะคะ ข้างล่างตัดบนก็ตัด สอง เหมือนกัน ก็จะได้ สอง คูณนะคะ กับ ห้า สี่ หนึ่ง เก้า นะคะ ห้า ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ นะคะ คูณด้วย สอง อ่า คูณด้วย สอง สอง คูณ ศูนย์ เป็น ศูนย์ นะคะ สอง คูณ เก้า เท่ากับ สิบแปด ใส่ แปด ทด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง บวก หนึ่ง เป็น สาม สอง สี่ แปด นะคะ สอง ห้า สิบ นะ ก็คือจะได้อะไรคะ หนึ่งแสนแปดพันสามร้อยแปดสิบ คน อ่ะ เราได้ขั้นตอนที่สองละ ต่อไปขั้นตอนที่สาม เนื่องจากอะไร เนื่องจากรัฐใช่ไหมคะ เขาให้ เงินรัฐบาลเนี่ยให้คนละ ห้าร้อย บาทนะคะ จำนวนผู้ประกอบอาชีพรับจ้าง ดังนั้นคนละ ห้าร้อย บาท คำว่าละก็คือการคูณ นะคะ เราเอาจำนวนเงินที่เราได้ขั้นตอนที่สองเนี่ยมาคูณกับอะไรคะ มาคูณกับ ห้าร้อย ดังนั้นการคูณนะคะ ก็จะได้ หนึ่งแสนแปดพันสามร้อยแปดสิบ คูณด้วย ห้าร้อย การคูณคิดเลขเร็วนะคะ เราเก็บศูนย์ข้างหลัง สามตัวก่อน ก็จะได้ หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม แปด นะคะ คูณกับอะไรคะ อ่ะ คูณกับ ห้า นะคะ ห้า แปด สี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสี่ ใช่ไหมคะ ห้า คูณ สาม เท่ากับ สิบห้า บวก สี่ เป็น สิบเก้า ใช่ไหมคะ ใส่ เก้า ทด หนึ่ง แปด คูณ ห้า เท่ากับ สี่สิบ บวก หนึ่ง เป็น สี่สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง ทด สี่ ห้า คูณ ศูนย์ เป็น ศูนย์ แล้วก็บวก สี่ ใช่ไหมคะ เท่ากับ สี่ ห้า คูณ หนึ่ง เป็น ห้า ก็จะได้ ห้า สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ แต่ว่าเราเก็บศูนย์กี่ตัวคะ อ่า ก็คือ สาม ตัว หนึ่ง สอง สาม อ่า เราก็จะได้ในส่วนของ การคูณในส่วนของรัฐบาลให้คนละห้าร้อยแล้วก็ได้ในส่วนของคูณอะไรคะจำนวนอาชีพรับจ้างก็จะได้มีค่าเท่ากับ ห้าสิบสี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนั่นเองค่ะแปลว่ารัฐบาลจะต้องจ่ายเงินช่วยเหลือให้กับผู้ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป ห้าสิบสี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนั่นเองค่ะ โอเคนะคะก็วันนี้นะคะก็คือในส่วนของการโจทย์ปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับแผนภูมิวงกลมนะคะก็เกี่ยวข้องเกี่ยวในเรื่องเกี่ยวกับร้อยละและก็ในส่วนของการหาเปอร์เซ็นต์นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคาบหน้าค่ะวัสสลาม